สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิวอัปเดตเกมซากุระครั้งใหญ่ ในเกมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแป้งไม่รู้นะว่าจะเรียกได้ไหมว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเกมจะชอบแค่อัปเดตเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ครั้งเนี้ยอัปเดตเสื้อผ้ามาประมาณ 5-6 ชุดนะคะ แล้วก็มีอัปเดตสถานที่น่ารักน่ารักด้วยนะคะทุกคน สำหรับเสื้อผ้าของผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากผู้หญิงก่อนเลยเนาะ เสื้อของผู้หญิงก็เลื่อนมาล่างสุด ตัวแรกก็คือตัว robot นะคะ ก็คือหุ่นยนต์ สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ถ้าใครไม่ชอบสีนี้ เปลี่ยนได้ทุกสีเลย ตัวที่2ก็จะเป็นชุดเหมือนแบบเป็นเดรสเรียบร้อยนะ น่าจะไปพวกงานเรียบร้อย งานแบบ งานอะไรต่างๆที่มันแบบใช้ความเรียบร้อยหรืออยู่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะ แบบลูกคุณหนูอยู่บ้านนะคะ ตัวที่3ก็คือตัวนี้นะ ก็เหมือนตัวที่2นี่แหละ แต่ว่ากระโปรงเนี่ยจะเป็นกลีบมากกว่านะคะทุกคน แล้วก็ตรงคอก็จะเรียบร้อยกว่านะคะ เปลี่ยนสีได้ทุกตัวเลย ส่วนตัวที่4ก็จะเป็นตัวออกแนวเหมือนแบบเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ แบบนักเต้นนักร้องอะไรเงี้ย ของญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบชุดแบบนี้เลยนะคะ แบบออกแนว maid ๆหน่อยนะคะทุกคน อาจจะเป็นชุด maid ก็ได้นะ ก็คือแบบ feel เหมือนวง BNK นะ ชุดที่5ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ก็เหมือนชุดที่4 แต่ว่าจะเป็นแบบเพิ่ม detail น่ารักน่ารักขึ้นมา เป็นการมีหมวก ชุดที่6ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ3ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นออกแนววงเกิร์ลกรุ๊ปวง BNK ประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เสื้อที่7กับ8ก็จะเป็นชุดอาราบิกหรือเปล่านะคะทุกคน อาโรบิกหรือเปล่า อาโรบิกสิ เต้นอาโรบิก อาราบิกนั่นมันตัวเลข ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าชุดที่แป้งชอบคือชุดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแป้งจะใส่ชุดตัวนี้นะ feel เหมือนสาวคาเฟ่ ส่วนชุดของผู้ชายนะคะ ก็เหมือนกันเลย จะเป็น robot แล้วก็เป็นชุดอะไรอะ สไตล์แบบวงบอยแบนด์หรือเปล่า เกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์นะคะ ก็จะเป็นชุดประมาณนี้เนาะ จะมีทั้งหมด อันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด7ชุดนะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีแค่ 5-6 ชุดนะ แต่ว่าเป็น7ชุดเลย ของผู้หญิงลืมนับนะว่ามีกี่ชุดก็ต้องขออภัยนะคะ ชุดเนี่ยก็จะมีอัปเดตประมาณนี้เนาะ ก็ยังไม่ได้มีอัปเดตในเรื่องทรงผมของตกแต่งแว่นต่างๆนะคะ เดี๋ยวแป้งเนี่ยจะพาไปรีวิวสถานที่ใหม่ในตัวเกมกันเลยนะคะ ว่าสถานที่ใหม่เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับอะไรน่ารักแค่ไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้มาอยู่กันในเกมแล้วนะคะทุกคน สถานที่ใหม่เนี่ยไม่ต้องขับรถไปเองเดินไปเองเลยนะ เพียงแค่กดมาที่เมนูซ้ายบน เราก็จะสามารถวาร์ปได้เลย เลื่อนมานะคะ กดมาที่ Cat Cafe นะคะ ก็คือแมวคาเฟ่ คาเฟ่แมวเนาะ นี่เลยนะคะ ทางขึ้นก็คือแบบ เฮ้ยทุกคนมันน่ารักมาก ใช้คำว่าน่ารักเนี่ยประมาณแบบพันล้านรอบได้เลยนะ ไม่มีเปลือง ทางเข้าก็จะเขียนว่าคาเฟ่ซากุระนะคะ แล้วจะเป็นรูปแมว ทางเข้าของคาเฟ่เนี่ยก็จะเป็นทุ่งดอกไม้แบบนี้เลย แบบน่ารักมาก แล้วก็จะมีการตกแต่งก็คือเป็นหางแมว รูปปั้นหางแมวแบบนี้เนาะ เป็นแมวสามสีทำเป็นรูปหัวใจด้วย คือแบบอะไรจะน่ารักขนาดนี้นะคะ ประเทศไทยก็มีนะคาเฟ่แมว ก็จะเป็นสาวชุดเมดนะ แต่ว่าญี่ปุ่นมีเยอะเลย นี่นะคะ ตัวคาเฟ่ก็จะเป็นแมวหนวดแบบนี้นะคะ เป็นแมวสามสีเนาะ สีขาว สีดำเทานะคะ แล้วก็น้ำตาล แมวสามสีเนี่ยคือญี่ปุ่นมีเยอะมาก ฟีลเหมือนมีแมวส้มประเทศไทยนะคะ เข้ามาในร้านเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงน้องแมวร้องเหมียวเหมียวต้อนรับเลยนะ คือเราใส่ชุด คือแบบจัดเต็มมากกว่าพนักงานอีกนะคะทุกคน แต่จริงๆอ่ะที่แป้งเห็นนะ พนักงานจะใส่ชุดเมดนะคะทุกคน แต่ว่าน่าจะแล้วแต่สถานที่นะ อันนี้ก็คืออาหารแมวนะ ถ้าเข้าไปใกล้ๆเขาเนี่ยจะสามารถซื้ออาหารแมวได้ ถูกสุดก็100เยน ราคากลางๆก็200เยน แล้วก็ราคาแพงสุดก็จะเป็น500เยนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของแมวต่างๆ แล้วก็ที่นั่งลูกค้าด้วยเนาะ ถ้าแมวเดินหนีก็เดินตามได้นะ เราสามารถพูดคุยกับแมว ทักทายแมว กอดแมว อุ้มแมวได้หมดเลยนะ จับมือได้ด้วย น่ารักมากๆเลยนะ ทักทายเสร็จก็อุ้ม เห็นไหมทุกคน แมวน่ารักมาก ดูมันทำท่าอ้อนสิ นี่ อาหารนะคะ ก็จะมี 350 บาท แล้วก็ 200 เนาะ เดี๋ยวแป้งจะลองซื้อมา 2 เมนูนะ 2 ราคา 200 ก็จะเป็นไอศครีมนะคะ 200 เยน ก็จะเป็นไอศครีมแมวแบบนี้ ไม่กล้ากินเลย คือน่ารักมาก เดี๋ยวเราลองสั่งเมนู 350 เยนมานะคะ แพงสุด เป็นฟีลเหมือนกาแฟนมหรือเปล่านะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดแมวนะคะ ที่แบบสูงมาก แมวคือแบบเล่นได้แบบหลายสิบตัว 20 ตัวเลยนะคะทุกคน โซนนี้แมวทำอะไรเอ่ย แมวกำลังเล่นหนูนะคะ นี่จะเป็นหนูของเล่นนะ แป้งตกใจหมด แป้งนึกว่ามันจะมีหนูจริงๆ ถ้ามีหนูในร้านนี้ไม่ได้แล้วนะ จะเป็นหนูของเล่นนะคะทุกคน แมวก็จะแบบเห็นไหมดีดไปมา ไม่ใช่แค่แมวเล่นนะ เราก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนี่ จะเป็นหนูในรางรถไฟเนาะ มันก็จะวนไปมานะคะ ให้แมวเล่น เดี๋ยวนะ อาหารแมวเรา ถ้าอยากจะวางอาหารแมวเนี่ย ก็กดมาที่ไอเทมนะคะ หรือว่าตัวรูปกระเป๋านะคะทุกคน วางอาหารแมวไว้ อันนี้ก็จะเป็นเมนู100 เยนแน่ๆเลยนะคะทุกคน ทำไมแมวเดินหนีล่ะ แต่เรามีวิธีนะ ถ้าแมวมันไม่กินหรือแมวมันไม่เห็นเนี่ย ให้เราทำการอุ้มแมวตัวไหนก็ได้ที่เราอยากจะให้กินเนาะ มาวางไว้ตรงที่เราวางอาหารไว้แล้วมันก็จะกินแบบนี้เลย บางทีถ้ามันเห็นหลายตัวมันก็แย่งกันกินเนาะ ไหนลองดูสิ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ไม่ต้องเรียกเลยเพราะวางไว้ข้างหน้า เดี๋ยวเราจะลองวางอาหารแพงๆไว้ อันนี้แพงที่สุดในร้านก็จะได้เป็นเนื้อเลยนะคะทุกคน น้องแมวน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนน่ารักจริงๆ เห็นไหมเนี่ยแมวก็จะวิ่งตามเจ้าหนูไปเรื่อยๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย